สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดเมื่อวันที่ 27 มกราคม 64 เวลา 14 นาฬิกาเจ้าหน้าที่ปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือปทส.พร้อมเจ้าหน้าที่ป่าไม้และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสนที่กำลังกว่า 30 นายเข้าควบคุมตัวนายชัยพลวิภาหรือลุงพลไปสอบปากคำและชี้จุดที่สร้างพญานาคและจุดก่อสร้างเพิ่มเติมที่ไม่ใช่บ้านพักพร้อมทั้งชี้จุดต่างๆโดยรอบองค์พญานาค นายพรพิรมอุรุแสงผอ.ศูนย์ป่าไม้จังหวัดมุกดาหารเป็นผู้อ่านเอกสารว่าการก่อสร้างพญานาคปู่ปาริจิตนาคราชเป็นการลุกป่าพื้นที่ป่าสงวนและนำพื้นที่ไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ที่อนุโลมให้ชาวบ้านทำการเกษตรและอยู่อาศัยมีความผิดข้อหารุกป่าที่ป่าสงวนโดยใช้ที่ดินผิดวัตถุประสงค์และทำให้เสื่อมเสียสภาพป่าสงวนซึ่งเป็นความผิดตามพรบ.ป่าสงวนแห่งชาติระหว่างโทษจำคุกตั้งแต่ 4 ปีถึง 20 ปีและปรับตั้งแต่ 200,000 บาท ถึง 2 ล้านบาท ขณะที่เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เป็นเวลาเดียวกันกับที่ลุงพลพร้อมกลุ่มยูทูบเบอร์กำลังรื้อร้านค้าหน้าบ้านโดยนายพรหมพิลมกล่าวว่าตอนนี้ยังไม่แจ้งข้อหาลุงพลแต่ขอสอบปากคำก่อนและลงมาดูพื้นที่จริงและให้ลุงพลมาชี้จุด ซึ่งหากทำผิดก็จะแจ้งข้อหาส่วนการก่อสร้างพญานาคนี้ขอสอบปากคำลุงพลก่อนและจะพิจารณาให้ยุติการก่อสร้างหรืออายัดไว้ตรวจสอบถ่ายภาพทางอากาศส่วนจะรื้อ ทุบทิ้งนั้นต้องให้ศาลเป็นผู้ตัดสินและยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหา ด้านนายชัยพลวิภามีสีหน้าที่เรียบนิ่งและไม่สู้ดีนักเมื่อถูกเจ้าหน้าที่เชิญตัวโดยลุงพลเปิดเผยว่าตนไม่ได้รู้สึกกังวลใจไม่ตกใจ และยอมรับว่าที่ดินในหมู่บ้านนี้ไม่มีใครได้เอกสารสิทธิ์ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวลุงพลขึ้นรถตู้ไปที่สถานีตำรวจภูธรกกตูมจังหวัดมุกดาหารเพื่อสอบสวนและชี้จุดพิกัดต่างๆซึ่งจากข้อมูลพบว่า เข้าข่ายความผิด ก็จะมีการแจ้งข้อหาและดำเนินคดีตามกฎหมาย ขณะเดียวกันทีมข่าวสังเกตว่าไม่มีคนงานก่อสร้างพญานาคอยู่ในพื้นที่ทราบว่าได้หยุดงานมา2 วันแล้ว โดยได้ใช้สแลมกั้นศาลาที่พักเอาไว้ ซึ่งศาลาที่พักก็ตั้งอยู่ใกล้กับรูปปั้นพญานาค ทนายรัชพลศิริสาครให้สัมภาษณ์ผ่านรายการทุบโต๊ะข่าวทางอมรินทร์ทีวี SD ช่อง 34 ว่าตนคิดว่าขณะที่เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปที่บ้านของลุงพลนั้น ยังเบานะครับเพราะตอนแรกตนคิดว่าจะมาพร้อมหมายจับแต่เท่าที่ฟังการสนทนาเป็นการขอความร่วมมือมากกว่า ตนก็ได้ให้กำลังใจ มากเป็นพิเศษหลังจากนี้ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่ว่าจะออกหมายจับหรือไม่ ทั้งนี้จริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นความผิดซึ่งหน้าสามารถ ออกหมายจับได้เลยและโทษก็หนักอยู่เหมือนกันแต่ลุงพลก็สามารถที่จะประกันตัวออกมาได้สิทธิ์ของลุงคือการให้ประกันตัวส่วนตำรวจก็เช่นกันมีสิทธิ์คัดค้านการประกันตัวแต่ก็ต้องมีสาเหตุประกอบว่าทำไมคัดค้านเช่นไม่มีบ้านเป็นหลักเป็นแหล่งมีพฤติกรรมจะหลบหนีแต่ตนมองว่าตำรวจ ควรให้ประกันตัวตอนที่เจ้าหน้าที่เข้ามาที่บ้านลุงพล ป้าแตนก็โทรศัพท์หาตนด้วยต่อไปจะเป็นอย่างไร ก็ว่ากันไปอีกที สำหรับความผิดในข้อหารุกป่าสงวนก็จะมีโทษตั้งแต่จำคุก1 ปีถึง10 ปีตนก็พยายาม เช็คเที่ยวบินแล้วแต่ไปกกอกไม่ทันจึงได้ประสานให้ทนายในพื้นที่เป็นผู้ดูแลโดยทนายได้เข้าไปหลังจากเจ้าหน้าที่ป่าไม้ลงพื้นที่ตรวจสอบพญานาคแล้ว 1-2 ชั่วโมง หลังจากเจ้าหน้าที่ป่าไม้เขตดงหลวง เข้าเชิญตัวลุงพล จากบ้านที่บ้านกกอกมายังสถานีตำรวจภูธรดงหลวงเมื่อเวลา 14:30 น.เพื่อสอบปากคำก่อนแจ้งข้อกล่าวหา ในคดีบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ กระทั่งถึงช่วงเวลา 18 นาฬิการวม 3 ชั่วโมงมีช่วงหนึ่งที่ลุงพล ออกจากห้องสอบเดินไปเข้าห้องน้ำ จากนั้นกลับเข้าไปนั่งอยู่ภายในห้องสอบดังเดิม ซึ่งยังไม่มีท่าทีว่าจะเสร็จสิ้นในเวลาใด เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ให้ข้อมูลเบื้องต้นว่าจะเสร็จสิ้นในเวลา 20 นาฬิกา ส่วนบรรยากาศหน้าห้องปฏิบัติการ สถานีตำรวจภูธรกกตูม ห้องสอบสวนลุงพล มีป้าแตนหรือนางสมพรหลาโพ ภรรยาลุงพล และหลานสาวนั่งเฝ้าอยู่ที่โต๊ะไม้หน้าห้อง ยังไม่ยอมลุกออกไปไหน ทั้งที่ก่อนหน้านี้ไปอยู่ในรถกระบะส่วนตัว เนื่องจากเจ้าหน้าที่ไม่ยอมให้ป้าแตนเข้าไปรับฟังด้านใน อนุญาตเพียงทีมทนายเท่านั้น ขณะที่ภายนอกยังสังเกตว่ามีสื่อหลากหลายสำนักเดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร มาติดตามทำข่าว ส่วนกลุ่มยูทูบเบอร์ที่เคยเกาะติดลุงพลมาตลอด ก็พากันยกทีมกันมาไลฟ์สด และทำคลิปความเคลื่อนไหว รายงานข่าวให้กลุ่มแฟนคลับที่รักลุงพลป้าแตนได้ติดตามรับชมตลอดเวลา และยังสังเกตว่าจะมีการสลับการไลฟ์สด อัปเดตสถานการณ์หมุนเวียนกัน ส่วนตำแหน่งการยืนเพื่อทำหน้าที่การรายงานข่าว มีการแบ่งลักษณะคนละครึ่ง ซึ่งปีกซ้ายจะเต็มไปด้วยกล้องมือถือไลฟ์สดของยูทูบเบอร์ ส่วนปีกขวาเต็มไปด้วยสื่อหลังที่มาทำข่าว ขณะที่บริเวณรอบๆสถานีตำรวจภูธรกกตูม ยังมีทีมสายตรวจของป่าไม้ เดินทางมาดูแลความเรียบร้อย และติดตามการสอบปากคำของลุงพลในวันนี้ ภายหลังเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้และตำรวจสถานีตำรวจภูธรกกตูม ได้สอบปากคำลุงพล ใช้เวลานานกว่า 4 ชั่วโมง เจ้าหน้าที่ได้เชิญตัวป้าแตนเข้าไปในห้องสอบปากคำ กระทั่งเวลา 18:45 น.ตำรวจสถานีตำรวจภูธรกกตูม ซึ่งมีร้อยเวรสอบสวน พาป้าแตนและหลานสาว เข้าไปด้านในห้อง ธุรการของโรงพัก เพื่อทำเรื่องขอยื่นประกันตัว หลังถูกแจ้ง2ข้อกล่าวหา 1. บุกรุกพื้นที่เขตป่าสงวนแห่งชาติ 2. ครอบครองไม้หวงห้าม ส่วนมูลค่าหลักทรัพย์พนักงานสอบสวนกำลังพิจารณา คาดว่าประมาณ 100,000 บาท ส่วนป้าแตนเตรียมกระเป๋าสะพาย1ใบสีม่วงเทา ยังไม่ทราบว่าด้านไหนเตรียมเงินสดมาหรือไม่ หรือใช้หลักทรัพย์อะไรประกันตัว ในเวลา 18:53 นาทีเจ้าหน้าที่ป่าไม้ได้ขึ้นรถตู้คันเดิมที่มาส่งลุงพลที่โรงพักสถานีตำรวจภูธรกกตูมและขับรถออกจากโรงพักกลับออกไป ซึ่งบอกสั้นๆว่าต่อไปนี้จะเป็นขั้นตอนของพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรกกตูมจังหวัดมุกดาหาร ทนายรัชพลกล่าวด้วยว่าปกติในคดีรุกป่าสงวนจะใช้เวลาสอบสวนอย่างน้อย 4-5 ชั่วโมงถ้าป้าแตนหอบหลักทรัพย์ไปเช่นนั้นตนก็คิดว่าลุงพลได้ประกันตัวแน่นอน นอกเสียจากว่าตำรวจจะคัดค้านการประกันตัวเพราะผู้ต้องหามีพฤติกรรมหลบหนีหรือไม่มีบ้านเป็นหลักแหล่งแต่ลุงพลก็ไม่มีท่าทีจะหลบหนี อีกทั้งสิทธิ์ของลุงพล สามารถอ้างได้ว่าการสร้างพญานาคดังกล่าวเพราะไม่รู้ว่าผิดกฎหมายแต่ศาลจะฟังหรือไม่ต้องดูอีกที ถ้าวันนี้ไม่ให้ประกันตัวลุงพลจะต้องนอนที่โรงพัก แล้ววันรุ่งขึ้นญาติก็สามารถไปประกันตัวที่ศาลได้ ครั้งแรกที่ผมเจอลุงพลตอนนั้นลุงยังไม่สร้างพญานาคแต่ตอนเข้าไปล่าสุดเป็นตอนที่ลุงพลทำร้ายนักข่าวก็ยังไม่ได้คุยเรื่องพญานาคกระทั่งจะลงไปคุยดันมาถูกจับวันนี้เสียก่อนแต่มันจะเป็นเกมระหว่างสองทนายคนดังหรือเปล่า ผมก็ไม่ทราบนอกจากนี้ผมเชื่อว่าไม่ใช่พรุ่งนี้ วันที่ 28 มกราคม 64 แน่ๆที่จะออกหมายจับคดีชมพู่ตอนนี้ตำรวจยังทำงานอยู่ยังไม่นิ่งเลยเพราะถ้านิ่งแล้วก็อาจจะกำลังสรุปสำนวนเพื่อออกหมายจับ ผมแน่ใจว่ายังไม่ใช่เร็วๆนี้เพราะเส้นผมต้องโยงไปถึงผลสอบสวนไม่ใช่แค่ผลการจับเท็จออกมาแล้วสามารถออกหมายจับได้เลยทนายรัชพลกล่าว อย่างไรก็ตามทนายรัชพลกล่าวด้วยว่าทนายสิทธาก็อาจจะเหมาะสมดูแลคดีน้องชมพู่มากกว่าซึ่งส่วนนี้ลุงพลได้เลือกทนายตั้มแล้วตนก็ไม่สามารถก้าวล่วงได้แต่ตนเชื่อว่าคนร้ายรวมกันเป็นกลุ่มเพราะคนเดียวไม่น่าจะทำได้คำว่าร่วมมือกันในทางกฎหมายคือการแบ่งหน้าที่กันคนหนึ่งดูแลต้นทางคนหนึ่งลงมือทำและตนมั่นใจว่าไม่น่าจะใช่ลุงพล ในขณะเดียวกันระหว่างการแถลงข่าวผู้สื่อข่าวได้สอบถามกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติถึงความคืบหน้าของคดีน้องชมพู่หลังผลจับเท็จออกแล้วว่า กรณีผลการจับเท็จตอนนี้ยังไม่สามารถพูดได้เพราะต้องรอที่แปลออกมาและอยู่ระหว่างดำเนินการทางธุรการแปลผลเป็นรายงานให้พนักงานสอบสวนพิจารณาต่อไป โดยแผนการทำงานตอนนี้เกินไปกว่าแผนที่วางไว้มากกว่า 100% ที่เคยย้ำไปก่อนหน้านี้ และพบเรื่องใหม่ๆ เพิ่มมากขึ้น ส่วนแนวทางของคดีนี้ยังคงดำเนินไปต่อไม่ยุติอย่างแน่นอน เพราะมีเหตุผลใหม่และข้อเท็จจริงใหม่ของคดีนี้ ยืนยันว่าน้องชมพู่ไม่สามารถขึ้นไปบนภูเหล็กไฟได้ด้วยตัวเองอย่างแน่นอน นอกจากนี้เรื่องการออกหมายจับ วันนี้ไม่มี แต่พรุ่งนี้ไม่รู้ ทั้งนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไม่ตอบคำถามกรณีผู้ที่เข้าเครื่องจับเท็จเป็นผู้ต้องสงสัยหรือไม่ ส่วนจะนำพยานเข้ามาใช้เครื่องจับเท็จใหม่อีกหรือไม่ ต้องหารือก่อน แต่ไม่ปิดโอกาสว่าจะมีเพิ่ม ท้ายที่สุดหมัดเด็ดของคดีนี้ ขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวน และจะใช้เวลาเท่าที่จำเป็น ยังไงก็จะไม่เลิกทำคดีนี้ คนทำผิดต้องเอาให้ได้ แต่ต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย กฎกติกาที่ประเทศมี และจะไม่ทำอะไรนอกกติกา ยังไงก็จะไม่เลิกทำ